เยอะๆลูก กินเลยกินเลยกินข้าวกินข้าวกินข้าวตัวน้อยเนี่ยเนี่ยตัวน้อยกินกินกินตรงนี้ก่อน กินเลยลูกดาวดาวให้น้องกินด้วยลูกดาวดาวให้น้องกินด้วยลูก มามากินข้าวกินข้าวกินขนมด้วย แม่ใส่ชามให้นะกินข้าวเลยเร็วๆด่างกินข้าว กี้กินข้าวลูกเดี๋ยวแม่มาเก็บ อ่ะแม่เอาขนมให้คนสวยกับ
เหลือนู้นกี่ใบลูก
แดงน้อยเรียบร้อยแล้ว อ่ะ
เหลือเหลือเหลือไอ้ที่ใส่ป้าสามใบอ่ะ
อ่ะ พี่วัวหมามาให้ <laughs> ตัวเล็กอ่ะ อ่ะแม่ให้เออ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 แม่แดงอ่ะแม่รู้ว่าแม่แดงอยากกินเอาป่ะตัวเล็กเอาป่ะอ่ะตัวเล็กแม่ให้อ่ะ ตัวเล็กอ่ะอ่ะน้ำตาลอ่ะแม่ให้ อ่ะจื้ยอ่ะจื้ย แม่ให้
ไปแย่งน้องนะ
อืม ตาลสองอันแล้วนะคะ
ของตัวเองมีอยู่
กินลูกกิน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 ดีๆลูก กินดีๆลูก เดี๋ยวแม่เติมเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ลูก
ของตัวเองอยู่นี่
กิน กิน อ่ะเออกี้อยากกินขนมไอ้กี้อยากกินขนมไอ้จื้ยจื้ยจื้ย อ่ะตัวน้อยแม่ให้ เอาเลยลูก ตัวน้อยแม่ให้ขนมด่างอยากกินขนมแม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะจอยอ่ะ จอยแม่ให้เร็วๆเออตรงนั้นแหละเออเก่งมากลูก อ้อนแม่นี่นะเดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวคนท้องอ่ะลูกเออพระคุ้มครองลูกเออดุยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแกะให้ได้ไหมคนท้องรอกินข้าวอยู่นะวันนี้แม่ไปซ่อมรถมาลูกดึกเลยกี่โมงแล้วห้าทุ่มแล้วอิ่มแล้วนะลูกแม่เติมน้ำให้สะอาดหมดแล้วนะคะทุกจุดนะ กินขนมหมดแล้วนะคะแม่ไปแล้วลูกพระคุ้มครองลูกอะจุยอะจุยอะจุย <laughs> ไปแล้วลูกพระคุ้มครองลูกเออดุยดูกระโดดใส่แม่อืมเอ้ย ยางมากินข้าวห้าทุ่มครึ่งแล้ว มา มีสองมาลูกตัวเล็กมา คนท้องมาอ่ะกินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวลูก เดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะเออ กินเลยลูกกินเลยเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้นะคะแป๊บนึงนะคะ กินให้อร่อยลูกดูดูตัวเล็กตัวเล็กกระดิกหางคนท้องกินให้อร่อยลูกบีสองกินให้อร่อยลูก ตัวเล็กบีสองกินหนมไหมคะอ่ะเดี๋ยวแม่เทให้ เฮ้ยอย่าถีบใส่แม่อย่างนี้ดิหงายท้อง กินซะลูก ให้บีสองก่อนอ่ะตัวเล็ก คนท้องคะ อ้าวเข้าไปหายไปเลยเหรอเคี้ยวมั่งหรือเปล่านี่ฮะ แม่ให้บีสองสองอัน อ่ะอันเดียวเอง อ่ะคนท้องคะ นอนกินนะลูก อ่ะ ตัวเล็กคาปากยังจะมาเอาอีก ฮะ ฮะคาปากยังมาเอาอีกปล่อยก่อนสิลูกอ่ะปล่อยก่อนปล่อยแล้วมาโอ้ยตัวเล็กเอาไปให้แม่เหรอ ฮะ อ่ะคนท้องอ่ะ ตัวเล็กค่ะ มีสองแม่ให้ เอาเลยลูก อืม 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 คนท้องตัวเล็กกินด้วย เดี๋ยวแม่ไปแล้วนะ แม่ตักอาหารให้แล้วนะ จะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย อาหารเต็มๆแล้ว แล้วก็น้ำสะอาดละ ห้องเก็บเรียบร้อยเลย เปิดพัดลมไว้ เดี๋ยวแม่ตั้ง timer ไว้ เดี๋ยวให้มันอยู่เฉยๆ จ่อเลย นี่มันเปิดสวิงไว้ เดี๋ยวแม่ให้จ่อแล้วแปดชั่วโมง แม่ให้คนท้องสามเม็ด ห้าเม็ด อ่ะ แม่ให้ไปสอง อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ กินเลยลูก โอ้โห หายไปในพริบตาหมดเม็ด แม่ไปแล้วลูก อาคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก สโนไวท์กับคอปเปอร์รอในรถลูกเนี่ย จะเที่ยงคืนละ แม่ไปแล้วนะ วันนี้แม่ไปซ่อมรถมาเลยมาดึกขอโทษทีนะคะ เออ รถแม่พังลูก วันนี้โดนไปหลายตังค์เลยลูกเอ้ย แม่ต้องรีบซ่อมไม่งั้นไม่มีรถพาอาหารกับน้ำมาให้พวกหนูกินนะลูก เอ้ย ตุกกระดิกหาง พาคุ้มครองลูก ไปแล้วนะคะลูก พาคุ้มครองลูก